Brand new banger. You're jamming with the hottest disc jockey. Hot new mix. This D J is breaking.
ครับวันนี้ก็จะมา Review keyboard ตัวใหม่ของเรานะ เป็น ยี่ห้อของ Signo นะฮะ เป็นเอ่ออะไรล่ะ Semi Blue Mechanical Keyboard แบบ Blue Switch นะฮะ ก็คือ Blue Switch ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ สามารถเปิดออกดูได้นะฮะ ก็ผมแกะให้ดูแล้ว เดี๋ยวแกะให้ดูอีกก็ได้ โอเค สามารถแกะได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ อูใส่ยากค่อยใส่ โอเค ความแตกต่างระหว่าง Semi Mechanical Keyboard กับแบบ ธรรมดาก็คือแบบ keyboard บ้านๆยางเป็นยังไง ก็จะมาฟังเสียงกันเลยนะฮะ อันนี้คือแบบ แบบ semi นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยาง ความสัมผัสเนี่ยมันแตกต่างกันโคตรเหนือชั้นน่ะบอกเลย แล้วแบบแบบยางมันก็แบบโอเคอยู่ฮะ ที่เวลากดแล้วมันก็จะเออสัมผัสเบาๆนะ แต่ว่าแบบเนี้ย โคตรรำคาญเสียงเลย อันนี้ชอบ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  แต่ความพิเศษมันไม่ได้หมดแค่นั้นนะฮะ ความพิเศษมันยังเหลืออีกก็คือการเล่นไฟนะฮะ รู้สึกว่าจะมี หก โหมดด้วยกัน โอเค เรามา Review โหมดกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขอใส่แป๊บนึงไม่งั้น เล่นให้ดูไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อย่างแรกก็คือโหมดเปิดไฟธรรมดานะฮะ เปิดปิดไฟ นับไหมวะ อันนี้ก็คือแบบโหมดไฟธรรมดาก็จะสามารถ เลือกได้ว่าเราจะให้ไฟไหนยังคงอยู่นะฮะ แล้วก็เพิ่มความระดับความเข้มกับความอ่อนได้ อ่า ต่อไปโหมดที่สองกันเลยนะ โหมดที่สองก็คือเป็นคล้ายๆกับโหมด Heart Rate นะฮะ เพียงแต่ว่า มันจะค่อยๆสว่าง แล้วค่อยๆมืดแล้วเปลี่ยนสีไปนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มความเร็วได้ไหม แต่เนี่ยน่าจะเพิ่มได้แหละ อ่า เพิ่มได้นะฮะ เพิ่มความเร็วโดยการกดฟังก์ชัน แล้วก็กด ทางซ้ายกับทางขวานะฮะ โอเค ฟังก์ชันต่อไปก็คือฟังก์ชัน เอ่อ heart rate heart rate นะฮะ ที่ว่ากันมันจะตุบตุบ ตุบตุบดีวะ ตุบไหน อ่า นี่ ตุบตุบแล้วนะฮะ ผมปรับระดับความช้าเอง พลาดขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ เปลี่ยนไฟได้ไหมวะ แป๊บนึงนะ อืม ลองดูนะฮะ ผมจะลองดู อืม ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนไฟตรงไหนนะ แต่มันเป็นแบบ heart rate นะฮะ ซึ่งจะค่อยๆตุบๆเหมือนตามเสียงหัวใจของเรา โอเค โหมดต่อไปก็คือโหมด อืม โคตรไฮเทค โหมด wave เองนะฮะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นไป เปลี่ยนสีเป็นสีรุ้งเลยนะฮะ แล้วก็โหมด wave เนี่ยสามารถประยุกต์กับอีกเป็นโหมดอีกอย่างอย่างหนึ่งได้นะฮะ เป็นแบบกระตุกกระตุกหน่อย โหมด wave เนี่ย สามารถเพิ่มความเร็วได้นะฮะ โดยการกดฟังก์ชันซ้ายกับขวาเหมือนเดิมนะฮะ อ่า เริ่มเร็วขึ้น เริ่มช้าลง แต่ไม่สามารถปรับความเข้มกับความสว่างได้นะฮะ เช่นเดียวกันครับกับโหมดนี้ เออคล้ายๆโหมดเวฟแหละ โอเค ฟังก์ชันต่อไปที่สำคัญก็คือฟังก์ชันเลือกฝั่งว่าจะพยายามเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ฝั่งนะที่สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันของสีได้อ่าวิธีการก็คือกดฟังก์ชันแล้วก็กด พี ยู นะฮะ ปึ๊บ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็มากดที่ ฟังก์ชันอ่าอย่างที่เห็นผมเปลี่ยนสีเรียบร้อยนะฮะ มากดที่ฟังก์ชันแล้วก็เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนไหม อ่า เปลี่ยนนะฮะ มือไม่ถึง พอเราเลือกตามตามที่เราต้องการแล้วนะฮะ เราก็กดฟังก์ชันเดิมนะฮะ ฟังก์ชัน พี ยู ปึ๊บ โอเค มันก็จะเซฟไปด้วยนะฮะ อย่างเช่นถ้าเราเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่น แล้วกลับมาเป็นฟังก์ชันนี้ก็จะใช้แบบเดิมนะฮะ โอเค แต่ส่วนตัวเราชอบแบบนี้มากกว่า อ่า ก็ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ Review keyboard แบบแบบนี้ฮะ ถ้ามีข้อสงสัยนี่ก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปตอบคำถามมันอีกที ราคานี่ไม่ต้องพูดครับ ถูกมากๆเลย แล้วแต่คนจะเจอนะ ผมเจอเนี่ยราคาต่ำกว่าพันแน่นอน ก็ ก็ขอจบคลิปนี้ ไปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ บ๊ายบาย